มินิน
เคยเล่นยังเคยเล่นยัง เคยเล่นยังครั้งแรกเลยเหรอ โอ้ยดูหน้าดูหน้าแต่ละคนกังวลกังวล นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยสูงสูง เป็นไงเป็นไง ปวดปวดท้องเหรอปวดท้องเหรอเป็นไง
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูมีเล่น World Trip นะนี่เป็นเครื่องเล่นหมุนๆสีแดงแบบนี้เลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยครับบ๊ายบาย
เคยเล่นยังเคยเล่นยัง เคยเล่นยังครั้งแรกเลยเหรอ ครั้งแรกเลยเหรอเนี่ยโอ้โห กลัวเปล่ากลัวเปล่า โอ้ยลมแรงมากนี่ลมแรงมาก เข้าตาแก๊งมินินแล้วมาไปเลยไปเลย โอ้ย รอบของแก๊งมินินนะครับกับเพื่อนๆนี่นั่งลิงนั่งนั่งริมจะเสียวหน่อย World Trip นะนี่ที่โยโย่แลนด์ซีคอนศรีนครินทร์นะครับ โอ้ยดูหน้าดูหน้าแต่ละคนกังวลกังวล นี่คนมารอนะแบบแถวยาวมากแถวยาวมาก นี่พี่เจ้าที่กำลังล็อก เก้าอี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยสูงสูง โอ้ยสูงมากสูงมาก โอ้ยนี่ขึ้นไปสูงมาก โอ้ยนี่นี่หมุนหมุนหมุน โอ้ยอาจอดจอด อ๋อเวียนกลับเวียนกลับอีกฝั่งหนึ่งโอ้ย นี่แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น ว้าเรียบร้อยจบแล้วจบไปแล้วนะครับกับ World Trip นะ โยโย่แลนด์ซีคอนศรีนครินทร์นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีสนุกสนานขนาดไหน เป็นไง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  ปวดปวดท้องเหรอปวดท้องเหรอเป็นไงฮะ โอ้ยอยากเอาอีกรอบเหรอ โอ้โหสนุกสนานโอ้เพื่อนๆคนไหนสนใจมาเล่นได้นะนี่ไปต่ออีกรอบนึงแล้วนะครับ ที่เจ้าที่ก็กำลังจะเช็คความปลอดภัยนะครับของแต่ละที่นั่ง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้ยสูงสูง โอ้ยสูงมากสูงมาก โอ้ยกรี๊ดดังกรี๊ดดัง เรียบร้อยจบไปแล้วนะครับกับรอบที่สอง เพื่อนๆคนไหนสนใจมาเล่นได้นะเวิร์ลทิปโยโย่แลนด์ซีคอนศรีนครินทร์นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์